สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะมื้อนี้อากาศดีขึ้นแล้วจ้าพี่น้องหลังจากที่ฝนตกติดต่อกัน สามสี่ มื้อจ้าแต่ถึงมื้อนี้จะมีแดดออกแต่อากาศก็ยังหนาวเลยจ้าพี่น้องอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด องศาคือเก่าละจ้าช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าบางพื้นที่ของออสเตรียช่วงเนี้ยบางทีมีหิมะตกบางทีมีฝนตกน้ำท่วมแม่จ้าอากาศปีนี้แปรปรวนคักจ้ามื้อนี้ตื่นขึ้นมาช่วงเช้าๆอยู่สิพาจินกับกายาไปย่างเนาะจ้าส่วนฝรั่งน้อยกับหมู่เพิ่นน่าจะพากันเล่นอยู่หน้าบ้านอยู่ก็เลยบอกลูกว่าน้องกาวอยู่ในบ้านเดี๋ยวแม่สิพาหมาไปย่างจักคราวหนึ่งอากาศดีเด็กๆก็พากันออกมาเล่นอยู่หน้าบ้านใส่เสื้อกันนงกันหนาวกันเนาะจ้าข้อดีของการมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านอย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดให้ลูกๆเป็นเด็กที่รักสัตว์ไปนำเนาะจ้าจินกับกายานี่ก็มักเด็กน้อยคักได้จ้าพี่น้องเห็นเด็กๆมานี่สิวิ่งใส่ไปคอเคลียฝรั่งน้อยกับเพื่อนเพิ่นก็พากันเล่นอยู่หน้าบ้านตรงหน้าบ้านอยู่แทบจะบ่มีรถผ่านเลยล่ะจ้าพี่น้องเพราะว่าตรงนั้นเป็นซอยตันนะจ้านอกจากสิเป็นคนที่อาศัยอยู่ในซอยอีหลีก็มีบ้านสองสามหลังนั่นล่ะจ้าเด็กๆก็สิพากันเล่นอยู่ถนนหน้าบ้านประจำเนาะจ้าอยู่พาจิกับกายาออกไปย่างแป๊บนึงแล้วจ้าพี่น้องเพราะว่าอากาศมันเย็นจ้าอยู่ย่างดนบ่ได้สิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้หน้าบ้านพ่อปู่นะจ้าที่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่นี้เขาก็งามขึ้นคักจ้าพอฮอดหน้าหนาวพ่อปู่ก็สิตัดแต่งกิ่งตัดแต่งยอดนะจ้าหิมะมาเขาก็บ่ตายเด้อจ้าพี่น้องดอกไม้พวกนี้ปีต่อมาเขาก็จะงามมีดอกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะฝรั่งน้อยก็ปั่นจักรยานเล่นกันความสุขของเด็กๆวันหยุดมีแสงแดดก็สิประมาณนี้ละจ้าอีกจักหน่อยหนาวมีหิมะก็สิบ่ได้ออกมาเล่นแบบนี้ดอกจ้าช่วงที่ลูกๆเล่นอยู่หน้าบ้านอยู่ก็สิมาเก็บกวาดบ้านถ้วยจานชามที่เฮากินกันเมื่อวานล้างอยู่ สองสาม รอบก็บ่ทันแล้วแล้วจ้าพี่น้องว่าเครื่องล้างจานอยู่บ้านอยู่มันเครื่องน้อยส่วนอาหารเที่ยงมื้อนี้อยู่บ่เฮ็ดเนาะจ้าอยู่สิเฮ็ดแต่ไข่เจียวเพิ่มเพราะว่าผัดผักกับผัดผักกะเพราเมื่อวานก็ยังอยู่นิดนึงหลังจากที่ตักให้คนนั้นคนนี้กลับบ้านไปนำเนาะจ้าเหลือไว้ก็มาอุ่นกินต่ออีกมื้อนี้ได้จ้าแล้วอยู่ก็สิตำแตงใส่หมูยอใส่ถั่วงอกให้น้องกาวกินนำเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านไปฟิตเนสเนาะจ้าอยู่กับลูกๆก็เลยอยู่บ้านกันไปฟิตเนสกับหลานชายเพิ่นเนาะจ้ากาวก็สิมาซอยแม่เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้าแล้วกาวสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าน้องกาวก็อายกล้องเนาะจ้ามาสวัสดี เอฟ ซี แป๊บๆกาไปละจ้าส่วนไข่เจียวของเฮาหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะจ้าอากาศข้างนอกหนาวเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้อยู่เริ่มดังเตาผิงอยู่ในบ้านแล้วจ้าโชคดีนึงว่ามีเตาผิงอยู่ในบ้านจ้าพี่น้องก็ซอยให้คลายหนาวลงไปได้บางเฮาบ่ทันเปิดให้สูงหรือว่าเครื่องทำความอุ่นนะจ๊ะยิ่งเปิดซ่าได้เท่าใดก็ดีจ้าเพราะว่าค่าก๊าซมันแพงประหยัดไปได้หลายเติบอยู่จ้าที่เฮาไปซื้อฟืนมาส่วนนี้ก็เป็นถังน้อยที่เฮาจะใส่น้ำมันที่เฮาใส่แล้วนะจ๊ะน้ำมันเก่าที่เฮาใส่แล้วอยู่บ่เอามาใส่ซ้ำเนาะจ้าพี่น้องอยู่ก็จะเท ใส่ตัวนี้ เศษอาหารอิหยังเฮาก็สิกรองออกก่อน เทใส่ถังแล้วก็ไปถิ่ม ไปถิ่มตรงที่เทศบาลเขาจัดไว้ให้เด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นอยากไปถิ่มไสก็ได้ กินข้าวแล้วเฮาก็มาเล่นบ้านพ่อปู่แม่ย่า เฮากำลังพูดคุยกันเรื่องเรียนต่อโรงเรียนใหม่ของน้องกาวเนาะจ้า แม่ย่าเพิ่นเป็นห่วงน้องกาวคักจ้าพี่น้อง เพิ่นย้านว่าปีหน้าน้องกาวบ่ได้เรียนโรงเรียนที่อยากไปเรียนต่อจั่งซี้เนาะจ้า เพิ่นก็สอนลูกชายเพิ่นว่าให้เว้ากับน้องกาวจั่งซั้นจั่งซี้ แนะนำพาลูกไปเบิ่งโรงเรียนใหม่ สิประมาณนี้ล่ะจ้า ปู่กับย่าเพิ่นก็ดีคัก เว้าจั่งใดอยู่กับปู่พาเพิ่นดีตลอดเนาะจ้า เมื่อกี้เป็นบักอือหรือว่าฟักทองที่อยู่ปลูกอยู่ในบ้านจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ปีนี้อีกสองหน่วยอยู่ในสวนหน่วยบักใหญ่ เป็นฟักแม้ว ผู้ใดจำได้บ่จ้าที่อยู่บอกว่าพ่อปู่ได้พันธุ์มาจากหมู่เพิ่น ปลูกแป๊บเดียว สองสาม เดือนได้กินแล้วจ้า มีอยู่ประมาณห้าหกลูกนี่ล่ะจ้า ลูกใหญ่ๆพ่อปู่ไปเก็บมาให้อยู่ก่อน สิไปเฮ็ดเมนูหยังกินนี่จ้าพี่น้อง หน่วยงามงาม ตกมาช่วงบ่ายอยู่กะไปเข้าสวนนำพ่อปู่นะจ้า เดี๋ยวอยู่สิพาพี่น้องมาเบิ่งในสวนเหลือหยังแหน่เนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นแอปเปิลเขียว ตัวนี้ก็สิเป็นแอปเปิลอีกพันธุ์หนึ่งนะจ๊ะ มันหลายสายพันธุ์อยู่ก็บ่รู้ชื่อหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวบอกชื่อผิดไปก็สิว่าบ่รู้ก็มาบอกอีกละจ้า อันนี้ก็สิเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง แอปเปิลกรอบหวานคักจ้า กินสดๆจากต้น พ่อปู่คนขยัน พอเห็นลูกไผ่ถือกล้องมาลาวก็เข้ากล้องให้อยู่ดีดีจ้า กำลังตัดแต่งกิ่งต้นแบล็คเบอร์รี่เนาะจ้า ข้างหลังที่เห็นเป็นแอปเปิลเป็นต้นน้อยๆนี่คือพ่อปู่เพิ่งปลูกปีที่แล้วเด้อจ้า มันก็เลยออกลูกบ่ทันหลาย ส่วนมุมนี้ก็สิเป็นเลี้ยงผึ้ง หรือว่าเลี้ยงผึ้งบ้านเฮานั่นล่ะจ้า บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะจ้า นี่เป็นต้นแอปเปิลเขียว รสชาติบ่ค่อยหวานปานใดแต่กรอบ จากในสวนก็กลับมาบ้านเนาะจ้าพี่น้อง ตกแลงมาอยู่กับเฝ้าเตาผิงแข่งกันกับกายาล่ะจ้า เพราะว่าอากาศมันหนาว สำหรับใครที่สนใจหน่อไม้ต้มถุง ขนมกระยาสารท แล้วก็ผลิตภัณฑ์ครีมของ The Best เนาะจ้า สนใจก็ทักข้อความเพจได้นะจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะจ้า ขนมกระยาสารทมีรอบวันอังคารนะจ้า ทำสดใหม่ทุกวัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ